สวัสดีครับทุกคนครับน้องแม็กซ์สดจากสวนกลับมาแล้วครับวันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูที่ง่ายมากๆครับวุ้นกะทิอะโวคาโดทำให้ลูกกินก็ดีทำให้แฟนกินก็ดีทำเป็นเค้กก็ได้นะเออนะครับเอาไปเซอร์ไพรส์เพื่อนหรือจะอะไรยังไงแล้วแต่เลยครับอร่อยดีมีประโยชน์ครับนี่เลยเริ่มต้นนะครับนำกะทิลงไปในกระทะเออกะทิกระทะนะครับแล้วก็ใส่ผงวุ้นนะครับลงไปอย่าเพิ่งติดไฟนะทุกคนนะครับแล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไปนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความหอมครับโรยเกลือลงไปนิดนึงและเพิ่มด้วยน้ำตาลนะครับให้หวานหวานมันๆอร่อยดีนะครับหลังจากนั้นใช้ไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวให้กะทิเดือดปุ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 ดแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งครับระหว่างรอกะทิเย็นนะครับเราก็จะมาเตรียมตัวอะโวคาโดนะครับนี่อะโวคาโดวันนี้น้องแม็กใช้เป็นสายพันธุ์พิงเกอร์ตันกับแฮทนะครับสองสายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นราชาเรือราชินีอะโวคาโดนะครับเนื้อเขาจะแห้งมันหนึบอร่อยใครอยากได้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ <laughs> แอบขายของนิดนึงนะครับอ่ะเอามาวางรองด้านใต้แบบนี้นะครับแล้วเตรียมนำกะทิมาราดครับเอากะทิที่เตรียมไว้แบบนี้นะครับราดลงไปให้ทั่วบริเวณอะโวคาโดเลยครับใส่พิมพ์ที่เป็นบล็อกที่ทุกคนชอบเลยนะวันนี้น้องแม็กอยากทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็เติมจนเต็มแบบนี้ครับนี่รอให้วุ้นกะทิของเราเซ็ตตัวนะครับแล้วก็คว่ำแม่พิมพ์ลงไปแบบนี้ว้าวทุกคนมันน่ากินมากๆครับสีขาวตัดกับสีเขียวของอะโวคาโดนะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับจะเอาไปใส่ตู้เย็นหรือจะทานเลยทันทีก็อร่อยครับไปลองชิมกันดูอ้าวชิม อร่อย อืมถ้าไปแช่เย็นนะน่าจะยิ่งฟิน อืม ทำเป็นขนมให้เด็กทานได้เลยครับ ใครมีเมนูเด็ดๆที่ทำจากอะโวคาโดอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแม็กทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ